ดาวแสงแดดที่เราเห็นเนี่ย
หืม หืม
ไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะ
แดดช่วงไหนที่เราต้องหลีกเลี่ยงมากที่สุดอะหมอเพื่อน
แดดที่ข้นที่สุดหรือว่าเข้มที่สุดไม่ใช่เมษาจ้ะ
เป็น
กันยายน
เอาจริงเหรอ
จริง อันนี้ไม่รู้ใช่ปะ
ไม่เคยรู้เลยพี่
จริงๆช่วงอายุเนี่ยดาวสำคัญ
โอเค อืม
เพราะว่าแต่ละช่วงอายุจะมีปัญหาผิวที่แตกต่างกัน ความเครียดเนี่ยทำให้เม็ดสีบนหน้าของเราเพิ่มขึ้นได้ แต่สภาพผิวที่บ่งบอกล่ะว่าคุณแก่เข้าขั้นที่วัยนี้แล้วหรือยังนะคะฝ้ากระจุดด่างดำมาแน่นอน งานวิจัย confirm ปี สองพันสิบห้า ค่ะว่าบุคคลที่มีระดับน้ำตาลสูงหรือเป็นเบาหวาน มีความเสี่ยงที่จะมีติ่งเนื้อทั่วร่างกายเยอะขึ้น
มีทริคในการดูแลผิวยังไงเพื่อที่จะได้แบบให้ผิวสวยเร็วทันใจ
อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัว
เอ้ย
อ่า หนึ่งถึงสองอาทิตย์ อันนี้ไม่รู้บอกได้หรือเปล่าวะ
บอกได้
สำคัญเลยสำหรับผิวที่ฉ่ำวาวนะคะ
อ่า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 
เราจะวาวไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีน้ำในผิว
มันมีคนที่ดื่มน้ำไม่ถึงสองแก้วต่อวันด้วยเหรอ
มี
เพื่อนเป็นหมอ